Shit's too serious, but I can't abandon. I've been living, but I can't abandon. But I can't abandon.
お休み？私にはもう休んでいい時間なんてありません。
อ่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้อยู่กับการรีวิวนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวชุดของพี่เมย์นะครับผม Herrscher of Thunder นะครับผมหรือ HOT นะครับผมก็เป็นชุดสาวแว่น อาราอาร่าเอโรเอโรหน่อยนะ มาประมาณนี้นี่ชุดประมาณนี้ก็ส่วนวิธีการหาชุดนี้ครับชุดนี้มี2ชุดนะถ้าใครหาได้ก็ใช้ก็เล่นกิจกรรมใช้เพชรให้ครบอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ไง นี่ไหมใช้เพชรให้ครบตามจำนวน คุณก็จะได้ชุดมาครอบครองนะครับผมสำหรับชุดนี้นะก็ประมาณนี้วิธีการหาส่วนชุดก็มี2ชุดเขาจะให้มา2ชุดนะครับผมชุดที่ใส่แว่นแล้วก็ชุดที่ไม่ใส่แว่น เดี๋ยวเราไปดูชุดที่ใส่แว่นเห็นไหม ชุดที่ใส่แว่นก็เป็นแบบนี้เอฟเฟกต์น่าจะเหมือนกันต่างกันแค่ที่แว่นแค่นั้นเอง ตอนใส่แว่นเป็นแบบนี้ โอ้โห ดูนั่นสิครับท่านแหมเห็นไหม ใส่แว่นประมาณนี้ แล้วก็ชุดที่ไม่ใส่แว่น ประมาณนี้ เห็นไหม เนี่ยมันเลือกได้มันเลือกได้ส่วนความสวยก็ผมก็พอได้ไม่ได้แย่อะไรแต่ก็ไม่ได้ดี ผมไม่ค่อยชอบสีม่วงไงตามสไตล์เดิมแล้วมันมาม่วงม่วงจ๋าไล่สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ชุดก็โอเคไม่ได้แย่เอฟเฟกต์สวยน่าจะนะให้เดานะเอฟเฟกต์น่าจะสวยโอเคผมขอเอาชุดนี้กันเพราะว่าผมขอเลือกสักชุดสักชุดหนึ่ง ก็มันไม่ต่างกันหรอกใส่แว่นไม่ใส่แว่นแต่ผมชอบไม่ใส่แว่นมากกว่าใครก็ชอบสาวแว่นก็เลือกใส่แว่นซะ <laughs> นะ
電線雷鳴の時。
ตายโอเค ประมาณนี้
出ましたね。行きましょう。
เราไปดูเอฟเฟกต์กัน เห็นไหม วูบม่วง skill ดาบโป๊ะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill ดาบด้วย ตี โอ้ม่วงอลามเลย เดี๋ยวเราดู ulti
強風よ、私に服従しなさい。
สีมังกรก็เปลี่ยน นี่โอเค นี่เอฟเฟกต์ม่วงอลาม <laughs> หมาโทนม่วงมาเลย <laughs> นี่น่ากลัว
雷鳴が。
โอเคประมาณนี้เนี่ยนะมันจะม่วงม่วงแจ๊ดมาเลย
覚悟。
ตอนลงมังกรปุ๊บ ว้าม่วงอลาม ไม่ต้องสืบแล้ว
行動開始。
ทำไมสีไม่ขาดนี้ ปรับ skill หลบม่วงโอเคทุก skill สีม่วงหมดเลยนะแต่แจมด้วยสีม่วงดำนะ สีออก dark ๆหน่อย เห็นไหม นี่โอเค skill ประมาณนี้ เอาใช้ ulti ไม่ได้เหรอ โอ้โธ่ เดี๋ยวดูสิ นี่ชุดก็จะประมาณนี้ น่าจะถูกใจใครหลายคน แต่ผมน่าจะเฉยๆอ่ะสำหรับผมนะ แต่สำหรับใครหลายคนน่าจะชอบ ผมว่าให้เดานะ ชุดมันแบบเอาเรื่องอยู่ เห็นไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม นี่ นี่เห็นไหม ลองดูอีกรอบนึง เห็นไหม ชุดประมาณนี้ ก็ ได้ ชุดมันโอเคเลย ไม่ได้แย่ แล้วก็ โอเคอะ เข้าขั้นถือว่า เอฟเฟกต์ ก็ใครชอบความเป็นสีม่วงนะครับผม ก็น่าจะถูกใจใครหลายคน ประมาณนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก
行きましょう。
<laughs> มารีวิวชุดเฉยๆ เฮ้ย ง่ายไหมง่าย
雷鳴にすべての罪を洗い流してもらいましょう。
จบไว้จบ easy ด้วย ไป เดี๋ยวเราไปต่ออีกชุดหนึ่ง ชุดใส่แว่นหน่อย แต่ก็ไม่มีอะไรมากเลย ลองเล่นๆไปดู เนี่ย ไม่ต่างกันหรอก เอฟเฟกต์อะ เหมือนกัน ให้ผมเดาเหมือนกัน
雷鳴の
ผมยังไม่เล่นผมรู้เลยว่าเหมือนกัน
逃げられないわよ。
เห็นไหม แค่คุณเลือกได้ เห็นไหม เอฟเฟกต์เหมือนกันเด๊ะเลย แค่คุณเลือกได้เว้ย ว่าจะใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่น มันให้มา2ชุดเลยนะ หลังจากคุณใช้เพชรครบอ่ะ มันจะให้มา2ชุดเลย แล้วก็น่าจะถูกใจหลายๆคน
栗から。
เพราะสีเอฟเฟกต์มันสวย เอฟเฟกต์ผมยอมรับเลย เอฟเฟกต์มันสวย แต่ชุดผมมองไงมันก็กันงั้นแหละ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อาจจะสวยสำหรับหลายๆคนนะ สำหรับหลายๆคน แต่สำหรับผมน่าจะเฉยๆ นะ เอฟเฟกต์ก็จะสวยๆ เอฟเฟกต์สวยจริงแต่ว่าม่วงดำ นี่นะ หวับ เห็นไหม นี่ชุดใส่แว่น นี่ใส่แว่นก็จะประมาณนี้ ตาก็จะแปลกๆหน่อย ดูดุๆหน่อยนะ ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ <laughs> นี่มันขายต้นขานี่ว่ะ ประมาณนี้ เห็นไหม นี่ เห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับผมเขาจะให้มา2ชุดเลยนะ
行動開始。
ก็สำหรับคนที่ได้แล้วก็สามารถมิ้นบอกกันได้นะ
雷鳴に
ว่าเจ็บไปเท่าไหร่
すべての罪を洗い流してもらいましょう。
<laughs> โดนอะไรไปบ้าง ไปเปิดอะไรมาบ้าง <laughs> นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็สามารถสนับสนุนผมผ่าน True Wallet ตามเบอร์ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับผม โอเค งั้นก็บ๊ายบาย แล้วเจอกัน
Hand in hand. With our eyes wide open, we won't miss a thing that you're doing. You better watch what you keep from us before it's too late to go back. Our economy is broke.